นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นถนนเส้น
รีวิวทางเข้าจ้ะ
เนาะรีวิวทางเข้านะ จะเป็นถนนเส้นอ่าสามสามสี่สองนะคะ ลูกค้า เป็นเส้น
อุ้ย
ไปบ่อพลอยอ่ะเนาะตรงนี้เนาะตรงนี้จะเป็นมหาลัยมหาลัยเวสเทิร์นนะคะอันนี้จะเป็นป้ายป้ายทางเข้าที่ค่ะลูกค้าจะแปะที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
อืม ตามธงไปเลยจ้า
อ่า
เนี่ยตรงต้นตาลนี่ก็ที่ละเนี่ยเห็นไหมนิดเดียว
นี่เลยอ่ะเป็นถนนนะคะตรงนี้เข้าไปอีกสามร้อยห้าสิบเมตรเนาะตรงนี้เนาะตรงนี้เลยทางตรงไปตลอดทางแล้วก็จะมีป้ายไปแล้วก็จะเจอป้ายตรงนี้ที่สวยมากเลยนะคะลูกค้านี่เลยถนนให้ดูถนนให้ดู
อ่า
ใช่อ้อมอ้อมมาอ้อม ให้ดูว่ามันเป็นชุมชนนี้คือว่า
ตรงข้ามเนาะตรงข้ามเลยทางเข้าเนี่ย อ่าถนนเส้นอะไรคะคุณไก่
อ่า อะไรสามสามสี่สอง
อะไรวะ มึงไปถามพ่อไป
อันนี้ถนนเส้นอะไรนะ อันนี้ถนนเส้นอะไรนะ สามสามสี่สองเหรอ ใช่สามสามสี่สองเนาะเหมือนเหมือนบอกในคลิปแรกไปว่าสามสามสองสี่จริงๆแล้วมันเป็นถนนเส้นสามสามสี่สองนะลูกค้าเนาะเนี่ยลงจากถนนเส้นนี้ไปอ่ะเข้าไปอีกสามร้อยห้าสิบเมตรถึงหน้าที่เป๊ะเดะเลยนะคะ
อ่ากันผิด
ลูกค้านี่ไฟฟ้านี่คือบ้านคนนี่คือมหาลัย
ทางเข้าเลย
รถไฟ
ตรงต้นตาลนี่ก็ที่ดินแล้วค่ะเนี่ย
ใช่นะคะ
ไก่นี่ยืนตรงระหว่างเนี่ย
นี่ ห้าดาว
แทนป้าเนี่ยเนี่ยในนี้เลยนี้เลย ตามนั้นค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เทเดนนะคะวันนี้คุณไก่จะมารีวิวที่นะคะ ตอนนี้เฟสใหม่คลอดแล้วจ้าแท
ว้า
นนะคะ
วสวย
สวยไหมสวยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังปรับพื้นที่อยู่เนาะยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะคะ
นี่รถอยู่เลยไหน
เดี๋ยวรอเสร็จสมบูรณ์ก่อนตอนนี้กำลังปรับทางทำทางนะคะ ปรับพื้นที่อยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวบอกพิกัดก่อนตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปตรงแปลงนี้นะนะคะตรงอ่าตรงอ่า
ไปค่ะ
ตรงช่วง นะ
เสียงดังหน่อยนะลูกค้า
เสียงดังนิดนึงนะเพราะว่ากำลังปรับพื้นที่อยู่นะคะเร็วมาก
อุ๊ยดูสิ
อ่ะนะคะที่ที่ที่ตรงที่ไก่อยู่ตรงนี้จะอยู่ที่ อำเภอห้วยกระเจานะคะ จังหวัดกาญจนบุรีจ้า แท้แล้
ที่ดินนะ
วเออนะคะ
ตรงข้ามกับมหาลัยเวสเทิร์นบ่อพลอยจ้ะ
อ่าใช่นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับมหาลัยเวสเทิร์นนะคะห่างจากถนน ถนนเนี่ยเส้นหน้ามหาลัยเวสเทิร์นน่ะหมายเลขถนนนะคะสามสามสองสี่นะคะ เข้ามาจากถนนอ่ะสามร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นจ้า
อุ้ย
นะคะ เข้ามาก็ถึงตรงที่ตรงนี้เลยนะคะ ที่จะติดถนนสาธารณะ ตรงนี้เลยเป็นถนนสาธารณะนะคะ
อ่า ไหนไก่เดินดูหน่อยสิคะ
อ่าอ่าตรงนี้นี่เลย
อุ้ยถนนหน้ากว้างเท่าไหร่เนี่ย
ใช่นะคะตรงนี้นะ แปดเมตร อ่าแล้วที่ถนนสาธารณะตรงนี้นะคะนี่เข้ามาก็จะเห็นต้นตาล
ใช่ เลิศ
ต้นตาลเลยจ้านะคะ ต้นตาลนะคะ โอเค อ่าเดี๋ยวจะบอกพิกัดคร่าวๆแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ยในที่ตรงจุดตรงเนี้ยจะห่างจากตัวอำเภอห้วยกระเจานะคะ
ตรงที่ไก่ยืน
สิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภออู่ทองนะคะ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อ๋อห่างจากอ่า สิบสอง กิโลเมตร แล้วก็มาจากทางเวสเกตอ่ะ เดินทางมาถึงตรงจุดตรงเนี้ยเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรถึงที่เลยนะคะ ลูกค้า น้ำไฟพร้อมอยู่นะคะ เดี๋ยวจะปรับพื้นที่เสร็จแล้วก็จะมีการดึงน้ำไฟเข้าพื้นที่ให้นะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมาดูความผังผังแปลงนิดนึงนะคะ อ่ะตรงที่ตรงที่ไก่ยืนอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่ไก่ยืนอยู่ตรงเนี้ยก็คือแปลงนี้
แปลงสองเนี่ยอ่า
แปลงนี้ แปลงนี้ค่ะ ตรงที่ไก่ยืนอยู่ตรงนี้ตรงกลางใช่
มีถนนสาธารณะอยู่ขั้นกลาง
คือคือคือตรงตรงที่ไก่ยืนตรงนี้คือแปลงนี้นะคะ แปลงนี้คือจะจำนวนจำนวนแปลงแปลงแรกนะคะสองไร่สามงานค่ะ อ่าแปลงนี้ก่อน
นี่เลย เสียงดังหน่อยนะ
ติดถนนนะติดถนนสองฝั่งฝั่งหน้ากับฝั่งข้าง แปลงนี้นะแปลงนี้แปลงที่หนึ่ง สองไร่นะคะ สองเดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวบอกผิดนะคะ
อ่ามีสคริปต์
สองไร่สามงานสองไร่สามงานแล้วถัดไปอีกแปลงหนึ่งถัดไปอีกแปลงหนึ่งจะเป็นเนื้อที่แปลงที่สองจะสองไร่หนึ่งงานอ่ะค่ะ ต่อไปมาพาผมนี้ เริ่มมานี่ได้ไหม
ฝั่งเนี้ย แปลงละสองไร่กว่ากว่า
แปลงแต่แปลงแรกอ่ะไม่ได้ติดถนนสองด้านเนาะหน้า
ถูก
อ่ะถนนถนนตรงนี้กำลังหักเนี่ยตรงนี้เป็นถนนหก หกเมตรนะ นะคะถนนหกเมตรกำลังปักเลยนะคะค่ะต่อมาแปลงที่สาม
วิถนนกำลังทำอยู่
ตรงนี้ก็แปลงนี้นะคะจะจำนวนเนื้อที่สองไร่หนึ่งงานสามสิบเอ็ดตารางวานะคะติดถนนเนี่ย หน้าติดถนนสองด้านคือฝั่งนี้กับฝั่งนี้เลยนะคะลูกค้า อ่าแปลงถัดไปแปลงต่อถัดไปก็คือจำนวนสองไร่พอดีเป๊ะเละเลยเป๊ะเละเลยนะคะ แล้วก็ไร่สุดท้ายเลยไร่สุดท้ายจะจำนวนเนื้อที่เยอะนิดนึงนะคะสามไร่สามงานสองตารางวาค่ะลูกค้า
แปลงสุดท้ายพิเศษด้วยนะคือแบ่งเฟสไว้แล้ว
อ่าใช่เดี๋ยวบอมีมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแปลงสุดท้ายนะคะเดี๋ยวบอกก่อนนะ
เท่าไหร่จ๊ะ
อ่าพื้นที่ตรงนี้นะคะใครจะขายอยู่ที่ไร่ละสามแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
แอะอุ้ย
ราคานี้พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ลูกค้าน้ำไฟพร้อมนะคะ
โฉนดพร้อมโอนจ้ะ
แล้วก็พิเศษแปลงสุดท้ายที่แกบอกว่าแปลงท้ายอาจจะจำนวนสามไร่สามงานสองตารางวาให้ในราคาพิเศษ
เท่าไหร่จ๊ะ
สามไร่สองหมื่นบ เท่านั้นจ้าสองล้านสองหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ
โอ้ย มึง มันทำไมพิเศษก็พิเศษอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเป็นแปลงใหญ่
<laughs> ถูก
เราก็จะลดให้นะคะลูกค้านะคะอ่ะเดี๋ยวดูพื้นที่บริเวณใกล้ๆพื้นที่ตรงนี้เหมาะกับการทำเป็นที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นบ้านสวนนะคะหรือจะทำเป็นหอพักก็ได้นะคะเพราะว่าตรง
อ่า หอพักจะจะดีมากเลยนะ
มหาลัยอ่า
เวสเทิร์น
เวสเทิร์นตรงเนี้ยหอพักตรงนี้ยังไม่ค่อย
บอกอ่าเขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยเวสเทิร์นบ่อพลอย
ใช่มันยังไม่ค่อยมีหอพักเลยนะคะตรงนี้นะอืมน้ำไฟก็คือดีนะคือแบบเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเดินน้ำเข้ามาดินดีมากดินดีมากทำเป็นบ้านสวนบ้านไร่ก็ได้นะคะลูกค้า
ถูก นักศึกษาสามารถเข้ามาเดินได้
นี่เลยดูบรรยากาศนะคะลม
โอ้ยดูดิ
โคตรดีเลยลูกค้า ดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญมันไม่ได้ห่างห่างไกลจากชุมชนเลยนะคะแถวนี้ก็จะ